อันนี้พ่อปู่ลาวก็ถ่ายบรรยากาศอยู่นามาให้เบิ่ง อันนี้ก็สิเป็นเถียงนาหลังใหม่ใช้ไรกว่าเดิมค่ะ เถียงนาหลังเก่าม้างแล้วเพราะว่ามันฮ้าง <laughs> บ่แม่นดอกหญิง เถียงนาหลังเก่ามันแทบสิบ่แม่นเถียงนาเลยนั่นนะ มันสิเป็นคล้ายๆกระต๊อบซื่อๆ อันนี้ก็เลยสิเฮ็ดให้มันเป็นดีๆ จับเจือ ก็สิเฮ็ดแบบว่ามีห้องนงห้องน้ำพร้อม ถ้าอยากไปนอนก็ไปนอนได้ ก็คือเอาความสะดวกสบายยามที่ไปนาจังซี้แหม บอกเลยว่าบรรยากาศหน้าหนาวอยู่นานี่ดีบักคักเลย อยากสิบอกว่ามื้อนี้บันเทิงอีกแล้วค่ะ บันเทิงหยังติ โตตุ้นมื้อนี้บ่ยอมนอนกลางวันเลย พอดีมื้อนี้แม่ย่าบ่ได้ไปไสค่ะ ลาวก็เลยสิเอาไว้ถ่า เพราะว่าหยังติ มันฮอดยามเที่ยงแล้ว ลาวเลยบอกว่าให้ฉันไปหากินข้าว แล้วแนวที่ฉันคิดอยากก็คือตำป่าค่ะ เพราะว่าหยังติ เห็นในคลิปเขาเจ้ากินหลายคนแล้ว ฉันละกลืนน้ำลาย ฉันละอยากแหม มื้อนี้ก็เลยสิหาขี่รถมอเตอร์ไซค์ตระเวนอ้อมบ้านค่ะ หาซื้อตำป่า ก็สิมาได้ร้านประจำหมู่บ้านนี่ล่ะ อยู่ข้างโรงเรียน ตำป่าร้านนี้ก็สิตำป่าร้านย่าอ่อน แซ่บบักคักเด้ ได้หญิง ปลาแดกลาวแซ่บแซ่บ แต่ว่าเสียดาย เพราะว่าลาวบอกว่าเขาบ่มาส่งน่ะนะ หอยเชอรี่น่ะ มันก็เลยมีแต่หมูยอ ถ้ามีบักหอยเชอรี่ใส่อีก โอ้ย แฮ่งสิแซ่บไปใหญ่ค่ะ บอกแล้วตำป่านี่กินอยู่ไสก็บ่แซ่บส่ำกินอยู่บ้านเฮา เพราะว่าปลาร้ามันนัวแหม แล้วอันนี้ครกละ 40 บาท ฉันบอกได้เลยว่ากินสี่คนก็บ่เบิดค่ะ อุ้ย ได้หลายบักคัก เพราะว่าอยู่นำบ้านเฮาเนาะ คันสิขาย 60 70 จังซี้มันก็ขายบ่ได้ดอกหญิง ก็จักผู้ใดสิมาซื้อจังซี้นะ ย่าอ่อนลาวบอกว่าลาวขายราคานี้ส่ำนี้มาโดนแล้ว ฉันก็ว่ามันคุ้มเด้ เพราะว่าหยังติ มันได้หลายบักคักแหม <laughs> อยากสิบอกว่าแซ่บบักคัก แต่ว่าขนาดฉันบอกลาวว่าให้เอาเผ็ดพอดีเด้หญิง อุ้ย เผ็ดบักคัก ได้ตำป่ามาแล้วก็สิมานั่งโซ้ยนั่งกินอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะ เพราะว่าหยังติ แม่ย่าเอาดินแดนอยู่ ก็จั่งมาสลับปรับเปลี่ยนกันกินจังซี้นะ หญิงเอ้ย ฉันอยากสิบอกว่าวีรกรรมลูกชายฉันมื้อนี้ล้นหลามคักแน่ค่ะ บ่หลับบ่นอนบ่นอนเลยเด้ แต่ว่าคันว่าสิบ่นอนก็นอนอยู่ นอนประมาณ 10 นาทีน่ะครั้งละ แต่ว่า 10 นาทีที่ว่านั่นประมาณสองสามเทื่อนี่ล่ะ แล้วก็บ่หลับแหม กวยอู้ฉันกวยเป็นชั่วโมงแหม แล้วคิดเบิ่งว่าเทิงหาว หาวนี่ 88 เทื่อ แต่ว่าฝืนให้เจ้าของบ่นอนน่ะ ยามกวยอู้แม่นบ่ จนน้ำตาไหลแหมหญิง แต่ว่าบ่หลับแหม แบบว่าอยากเล่นอยากหยังจังซี้ล่ะ ฉันก็ยอม ยอมในความฝืนเจ้าของของนาง แต่ว่าคันอุ้มเล่นอุ้มหยังเบิดมื้อจังซี้ก็บ่เป็นหยังเด้ บ่งอแง แต่ว่าปัญหาคือฉันย้านนางไปงอแงในช่วงแลงจังซี้นะ แล้วในความคิดฉันกับแม่ย่าแม่นบ่ ฉันก็เลยว่าโอเค เพราะว่าถ้านางบ่นอนยามมื้อเว็นจังซี้ ยามมื้อแลงนางสิหลับดีแหม ก็สิหลับตั้งแต่ 6 โมงแลงถึงทุ่มหนึ่ง แล้วก็ลากยาวถึงเช้าเลย ตื่นกินนมแค่เทื่อสองเทื่อก็ตื่นกินทั้งๆที่หลับจังซี้นะ มันก็สิสบายเฮา แต่ว่ามันก็เกิดเรื่องบ่คาดคิดค่ะ มันก็เป็นความสะเพร่าของแม่นี่ล่ะ เพราะว่าหยังติ แม่เป็นหวัดค่ะ แม่เป็นหวัด แล้วแม่ก็พลาดเอง พลาดที่ว่าช่วงเจ้าของเป็นหวัดน่ะ บ่ปล่อยให้แม่ย่าเลี้ยงเลย เจ้าของก็เลี้ยงเองจังซี้นะ แล้วอีกอย่างผ้าปิดจมูกก็บ่ค่อยได้ใส่ แล้วในความคิดความชะล่าใจก็คือ ก็คิดว่าลูกเจ้าของเป็นมาก่อนหน้านี้แล้ว ตอนต้นเดือนเป็นหวัดน่ะ คงสิบ่เป็นอีก แต่ที่ไหนได้หญิงเอ้ย คืนนี้เนาะ ปกติถ้าบ่ได้นอนเบิดมื้อก็สิหลับแล้ว แต่ว่ามื้อนี้ไห้งอแงค่ะ เพราะว่าหยังติ หายใจคืดคาดคืดคาด หายใจบ่ออก เทิงสติกเกอร์หัวหอม เทิงวิก เทิงน้ำมันยูคา เทิงนั่นเทิงนี่ น้ำกงน้ำเกลือ ทุกอย่างค่ะ ใส่ไปแล้วนางก็บ่ดีขึ้น แบบว่านางก็เทิงไห้เทิงหยังจังซี้แหมหญิง อุ้มวางบ่ได้เลยเด้ ฉันเห็นลูกไห้เอาจริงๆ ฉันก็ยิ่งไห้นำ เพราะว่าหยังติ ฉันเหลือใจแหมสู ลูกติดนำเจ้าของ ฉันก็ฟ้าวแล่นอุ้มขึ้นไปหาแม่ย่า เทิงอุ้มเทิงไห้เด้ แม่ย่าฉันก็ฟ้าวแล่นลงมาส่วนเอา แล้วหลังจากนั้นแม่ย่าฉันลาวก็จัดแต่งแบ่งบายเฝ้าเอาหลานลาวเบิดคืนเลยเด้ ฉันก็ได้แต่นั่งปั๊มนมแล้วก็นั่งนอยนะหญิง เพราะว่าหยังติ ลูกติดนำเจ้าของแหม แม่ย่าฉันลาวก็เลยบอกว่า มึงบ่ต้องอีหยังหลาย มึงไปนอนเลย มันบ่ได้เป็นอีหยังดอก มันแค่เป็นหวัดซื่อๆ โอ้ย ฉันละคิดไปทั่วทีปทั่วแดนหญิง แต่ว่าพอแต่เอาน้ำเกลือหยดจมูกนางก็โล่งขึ้นจังซี้นะ แล้วก็นอนหลับได้ ส่วนผู้เอื้อยเพิ่นนะหญิง หลับมิดซีรี บ่รู้ฟ้ารู้หมอกค่ะ โอ้ย เฮาบ่รู้เรื่องรู้ราว แต่ฉันก็ถามอยู่เด้ เช้ามาอีหล่าได้ยินเสียงน้องไห้บ่ เพราะว่าไห้เกือบเที่ยงคืนพุ้นเด้ นางก็บอกว่าหนูได้ยินอยู่ แต่หนูก็ง่วงนอนมากกว่า ว่าซั่นว่า เอาจริงๆเด้อหญิง เหตุการณ์ครั้งนี้ฉันนอยบักคัก ฉันเห็นลูกไห้ฉันนั่งไห้นำบักคักเลยแหม แต่ว่าก็โชคดีมีพ่อปู่กับแม่ย่าที่เพิ่นคอยส่วนคอยเบิ่งจั่งซี้ คันบ่มีเพิ่นนี่ โอ้ย ฉันแฮ่งสิแย่คัก คือสิเฮ็ดหยังบ่ถืก คือสินอนกอดลูกไห้ว่า เห็นลูกไห้เจ้าของแฮ่งไห้นำคักจั่งซี้แหม แม่ย่าฉันเนาะ ลาวเห็นฉันไห้ ลาวก็พยายามดึงสถานการณ์เด้ พยายามเว้านั่นเว้านี่ให้ฉันหัว เว้าถึงตอนที่ว่าตอนบักแมนมันเป็นมันหยังจั่งซี้นะ แต่น้อยๆเป็นหวัดน่ะ ลาวก็บอกว่าผู้เฒ่าเขาเจ้าบอกว่าให้ทุบกระเทียมหัวหอมมาใส่หัวแม่นบ่ แม่ก็บ่รู้เนาะ แม่ก็เอาวางใส่หัวมันเลย โอ้ย หัวโพงว่าซั่น ว่าซั่นว่า เอ้า ก็ตอนนั้นเฮาก็เป็นแม่ใหม่เนาะ <laughs> แม่ก็เทิงอยากหัวเทิงเหลือโตนลูกว่าซั่นว่า ลาวก็เว้าฉันก็พอได้หัวอยู่ เอาจริงๆ เลี้ยงลูกมาเกือบ 3 เดือน ฉันบ่เคยดิ่งท่อครั้งนี้เลยหญิง เพราะว่าหยังติ ดินแดนไห้บักคักไห้กั้นแหม แล้วเวลาเฮาอุ้มพาดบ่าแม่นบ่ นางก็อึดอัดดังเนาะ เทิงอุ้มนางก็เด้งเด้งเด้ง พอแต่เด้งแล้วหน้านางดังนางมันก็ไปถืกไหล่ฉันแม่นบ่ แฮ่งไห้แฮ่งฮ้องคักกว่าเก่าบัดนี้ เอาจริงๆเด้อ บอกเลยว่าครั้งนี้ฉันบ่ฮู้จักคำเฮ็ดคักอีหลี บอกเลยว่าคันบ่ได้พ่อปู่กับแม่ย่านี่ อุ้ย ฉันแย่คักๆ